ย้อนไปเมื่อเกือบ ยี่สิบ ปีที่แล้วนะคะ
ครับ
My Best Friend Wedding
อืมไม่ทันครับว่าสองขวบครับตอนนั้น
<laughs> จะบอกว่าโด่งดังมาก ๆ เลยนะคะ เป็นการสร้างชื่อให้กับแคมเมรอน
ครับ
ดีแอสก็ว่าได้เล่นกับจูเลีย โรเบิร์ต
ครับ
คราวนี้จะนำมาทำในเวอร์ชั่นจีนนะคะซึ่งก็จะให้ซูฉีค่ะเป็นคนนำแสดง
อืม
ไม่รู้เหมือนกันจะเล่นเป็นจูเลีย โรเบิร์ตหรือว่าจะเล่นเป็นตัวเอ่อแคมเมรอนดีแอสเดี๋ยวรอดูค่ะ
แคมรอนดิแอสครับ
My Best Friend Wedding ภาพยนตร์โรแมนติกคอมเมดี้เรื่องฮิตนำแสดงโดยนักแสดงสาวเจ้าของฉายาบานฉ่ำจูเลีย โรเบิร์ตส์นะคะกำลังจะถูกนำมารีเมคอีกครั้ง แต่คราวนี้จะเป็นการสร้างใหม่ในรูปแบบภาพยนตร์จีนค่ะ Sony Pictures และบริษัท China Film ได้ร่วมมือกันพัฒนาโปรเจกต์ Remake My Best Friend's Wedding ฉบับจีน โดยจะเริ่มเปิดกล้องถ่ายทำการสิ้นเดือนกรกฎาคมนี้ ซึ่งจะไปถ่ายทำในสถานที่สวยๆ หลายประเทศ ทั้งลอนดอน อิตาลี แล้วก็ปักกิ่งนะคะ โดยมีกำหนดฉายในประเทศจีนวันวาเลนไทน์ปี สองพันสิบหก ค่ะ โดยฉบับรีเมคนี้นำแสดงโดยนักแสดงซุปเปอร์สตาร์เอเชียหลายคน ได้แก่นักแสดงสาวสุดเซ็กซี่ซูฉี ประกบคู่กับเฟิงเฟิงเซาเฟิงนะคะ พระเอกหนุ่มหล่อจากเรื่อง The Golden Era นอกจากนี้ก็ยังมีวิกตอเรียค่ะ นักร้องสาวจีนจากเกิร์ลกรุ๊ป K-pop นะคะ จากวง เอฟ เอ็กซ์ นั่นเอง แล้วก็ยังมีนักแสดงสาวนะคะเย่ชิงนะคะจากเรื่อง Man of Tai Chi หนังกำกับและเขียนบทโดยอเล็กซี่แทน และทีมงานก็จะมาจาก Play Productions บริษัท Production ของเขาด้วยค่ะ ต้นฉบับนะคะ My Best Friend Wedding ออกฉายเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด นำแสดงโดยจูเลีย โรเบิร์ตส์ คาเมรอน ดีแอส เดอร์เดอร์โม มาโรนีและรูเพิร์ต เอเวอเรสต์นะคะ ซึ่งหนังประสบความสำเร็จมาก ได้เงินไปกว่า สามร้อย ล้านดอลลาร์ทั่วโลก ถือเป็นหนึ่งในหนังทำรายได้สูงสุดประจำปีนั้นค่ะ
What would Lucy Ricardo do in this situation?
Who's that guy?
บอกเลยว่าสนุกมาก ควรจะไปหาดูคลาสสิก
จริงเหรอ เป็นหนังคลาสสิกเลยไหมเรื่องหนึ่ง
ใช่ ถ้าคุณชอบ Notting Hill
ชอบชอบมาก
อ่าเรื่องนี้ไม่แตกต่าง
เหรอ
ใช่ จะได้ความสนุกสนานแล้วก็ตลกมากขึ้นด้วย
โอเค อืมต้องกลับไปดู
จ้ะ
นะครับ